สวัสดีครับผมอาหยีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Breezy นะครับ บางท่านอาจยังไม่ทราบนะครับว่า Breezy นั้นคืออะไรนะครับผม Breezy นี่คือสมุนไพรนะครับผม เป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งคนไทยเป็นผู้คิดค้นนะครับดรจริยาล่มสายหยุดท่านเป็นผู้คิดค้นได้รับรางวัลเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับผม ทางด้านนวัตกรรมนะครับผม Breezy เนี่ยช่วยอะไรนะครับ Breezy เนี่ยช่วยผู้ป่วยทางด้านโรคเบาหวานนะครับผม หลังจากที่เราทาน Breezy เข้าไปในร่างกายแล้วใช่ไหมครับกระบวนการของ Breezy ก็คือจะไปฟื้นฟูตับอ่อนนะครับไปฟื้นฟูตับอ่อนทำให้ตับอ่อนของเรานั้นกลับมาสามารถทำงานได้และสามารถ ผลิตอินซูลินได้นะครับ จึงทำให้ร่างกายของเรานั้นระดับน้ำตาลในเลือดนั้นถึงลดลงนะครับผม ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนั้น ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนั้นไม่สามารถที่จะผลิตอินซูลินได้นะครับจึงต้อง ฉีดอินซูลินเข้าสู่ร่างกายนะครับผม นี่แหละครับ Breezy เนี่ยจะเข้าไปฟื้นฟูตับอ่อนทำให้ตับอ่อนของเรานั้นทำงานกลับมาเป็น กลับมาทำงานอีกครั้งทำให้ผลิตอินซูลินเข้าสู่ร่างกายนะครับ จึงทำให้ ระดับน้ำตาลเลือดของเรานั้นลดลงนะครับผม แล้วก็ Breezy เนี่ย ช่วยหลายอย่างนะครับผม ช่วย ให้ผู้ป่วยเบาหวานที่มีแผลนะครับที่แผลที่เกิดจากเบาหวานนะครับ คนที่เป็นเบาหวานนั้นแผลจะหายช้ามากเลยนะครับผม Breezy เนี่ยจะช่วยสมานแผลให้หายเร็วขึ้นนะครับผม มีบางท่านจะโดนตัดขาทิ้งนะครับเพราะว่า คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยแผลหายช้าแล้วมันจะลุกลามมันจะ อาจจะกินนะครับอาจจะกินไปถึงส่วนที่ยังดีอยู่แพทย์ก็เลยจะตัดทิ้งนะครับแต่ Breezy เนี่ยสามารถไปฟื้นฟูแผลที่เป็นเบาหวานนั้นให้กลับหายเร็วขึ้นให้กลับมีอาการกลับมาดังเดิมได้นะครับผมจึงเป็นเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่ได้รับรางวัลแล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยทางด้านเบาหวานได้ดียิ่งเลยนะครับผม บางคนอาจสงสัยว่าอาหยีรู้ได้ยังไงนะครับผมอาหยีรู้ได้เพราะว่า บริษัท King Global Innovation เป็นผู้จัดจำหน่ายครับท่านบริษัท King Global ได้ความรู้กับสมาชิกและนักธุรกิจทุกๆท่านนะครับผมจะมีการประชุมกันทุกวันผ่านทางไลน์นะครับเดี๋ยวนี้เขาประชุมกันทางไลน์นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าไลฟ์สดก็ได้ก็เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับผมจะให้ความรู้กับสมาชิกและนักธุรกิจ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสินค้าของบริษัท Innovation นะครับผม ของบริษัท King Global Innovation นะครับผม ครับผมก็เลยได้ความรู้มาจากท่านผู้รู้ แล้วก็ได้ความรู้มาจากดรจริยาล่มสายหยุดท่านก็ ก็ให้ความรู้อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับผมนั่นแหละครับผมถึงทราบรายละเอียดนะครับว่าทำไมผลิตภัณฑ์ Breezy นั้น ถึงดีแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกครับคนที่เป็นเบาหวานนั้น ปกติแล้วคนธรรมดาเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับถ้าเราไปตรวจเลือดเนี่ยถ้าคุณอยู่ที่หนึ่งร้อยนี่ก็คือเป็นคนปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจน้ำตาลในเลือดแล้ว มีระดับน้ำตาลในเลือดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นแสดงว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วนะครับผม เป็นเบาหวานแล้วนะครับเบาหวานนี้ก็ เป็นโรคที่ จะบอกว่าร้ายแรงก็ร้ายแรงนะครับผมบางครั้งถ้ามันขึ้นตาเนี่ยก็ทำให้ตาบอดเลยนะครับผม บางครั้งถ้าเราเป็นแผลอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องตัดอวัยวะส่วนนั้นทิ้งไปนะครับเพราะว่ามันลามมันรักษายากนะครับแต่ Breezy เนี่ยช่วยครับช่วยทำให้แผลหายเร็วแล้วก็ช่วยให้ตับอ่อนของเราเนี่ยหลังจากที่มันไม่ทำงานนะครับให้มันฟื้นฟูกลับมาผลิตอินซูลินได้อีกครั้งหนึ่งจึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนั้นลดลงนะครับโอเคนะครับถ้าใครยังสงสัยก็ว่าทำไมรับประทาน Breezy เข้าไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็คือเข้าไปช่วยฟื้นฟูตับอ่อนในระดับ beta cell เลยนะครับผมนั่นแหละครับ หลังจากที่ตับอ่อนของเราผลิตอินซูลินได้แล้ว ก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นมีระดับน้ำตาลในเลือดนั้นลดลงนะครับวันนี้ผมก็จะแพ็คแพ็คสินค้าส่ง ส่งสมาชิกนะครับผมส่งลูกค้านะครับเดี๋ยวยังไงผมไปแพ็คก่อนนะครับ